สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนันพัฒน์พิทักษ์จรุพันธ์ ชื่อเล่นชื่อไอรีนค่ะ อายุ 11 ปี ภูมิลำเนาอำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1 โรงเรียนบ้านท่าโสม อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรของนางอนิชชาพิทักษ์จารุพันธ์ อาชีพรับราชการครู โรงเรียนน้ำสมพิทยาคม มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม 4.00 ในอนาคตดิฉันอยากจะเป็นศัลยแพทย์ค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม ซึ่งดิฉันคิดว่านำความรู้ที่ได้กลับมาพัฒนาท้องถิ่นของตนเองได้ค่ะ ดิฉันมีคติประจำใจคือ
ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขาย ไม่มีใครตายเพราะความมุ่งมั่น ไม่มีใครชนะโดยไม่ฝ่าฟัน ถ้าเราไม่ยอมแพ้ความฝันจะต้องเป็นจริง
บทบาทและหน้าที่ในปัจจุบัน ในโรงเรียนดิฉันได้รับมอบหมายและแต่งตั้งเป็นประธานนักเรียนปีการศึกษา 2564
ได้ปฏิบัติงานในสภานักเรียนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย พิธีกรวีดิทัศน์ งานนำเสนอข้อมูลและผลงานของโรงเรียน พิธีกรในการต้อนรับคณะศึกษาดูงานด้านต่างๆ ในปี 2563 เป็นหัวหน้าฝ่ายศิลปวัฒนธรรม ประสานงานจัดการแสดงด้านศิลปวัฒนธรรมไทย และศิลปะพื้นบ้านอีสาน แก่ชุมชน ท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆ เป็นหัวหน้านางรำของโรงเรียน เป็นหัวหน้านางรำวงดนตรีพื้นเมืองปงลางศรีมงคล ผู้นำกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโรงเรียน กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เป็นผู้นำกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และนักเรียนแกนนำโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร
ในชุมชนและหน่วยงานต่างๆ เป็นผู้ช่วยวิทยากรให้ความรู้
เกี่ยวกับโครงการ To be Number One ให้กับสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี เป็นแกนนำจิตอาสาคัดแยกขยะ ในโครงการท่าโสมเด็กดี 4G+ เป็นแกนนำในการจัดทำสื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2564 เป็นแกนนำนักเรียนในโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ชุมชนปลอดขยะ แกนนำนักเรียนโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร น้ำโสมโมเดล
ความสามารถพิเศษ ดิฉันรักในศิลปะด้านนาฏศิลป์ไทย และศิลปะพื้นบ้านอีสาน
เป็นตัวแทนนางรำของโรงเรียนในวงดนตรีพื้นเมืองโปงลาง วงศรีมงคล โรงเรียนบ้านท่าโสม ทำการแสดงร่วมกับวงโปงลาง และการแสดงนาฏศิลป์ทั้งในโรงเรียน ชุมชน และกิจกรรมที่หน่วยงานต่างๆ จัดขึ้น เช่น งานมหกรรมวิชาการ อุดร 45G Academic Expo 2020 งานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอน้ำโสม ประเพณีลอยกระทงอำเภอน้ำโสม นอกจากนี้ดิฉันยังสามารถร้องเพลงลูกทุ่งและเพลงสากล เล่นดนตรีพื้นเมือง ได้แก่ โปงลาง เล่นดนตรีสากล ได้แก่ กีตาร์ อูคูเลเล่ เต้น cover dance และอีกงานที่ดิฉันชื่นชอบคือ การเป็นพิธีกรในงานของโรงเรียน เช่น งานต้อนรับคณะศึกษาดูงาน งานพิธีกรจัดทำสื่อวิดีทัศน์นำเสนอข้อมูลและผลงานของโรงเรียน ในด้านการใช้สื่อและเทคโนโลยี ดิฉันสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ โปรแกรม Microsoft Office และสามารถจัดทำสื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความรู้และข้อมูลต่างๆ ด้วยตนเอง โดยจัดทำช่อง YouTube ชื่อช่อง Irene Kids Channel เพื่อนำเสนอในสิ่งที่ดิฉันถนัดและสนใจ เช่น ร้องเพลง เต้น การเล่าเรื่องราวความรู้ต่างๆ เป็นต้นค่ะ
จากการที่ดิฉันได้รับการศึกษาจากคุณครู ได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัว ส่งผลให้ดิฉันได้รับรางวัลดีเด่นดังนี้ค่ะ
ด้านศิลปะวัฒนธรรม ได้รับรางวัล วัฒนธรรมวินิต ผู้นำทางวัฒนธรรม เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ กระทรวงวัฒนธรรม และรางวัล วัฒนธรรมวินิต ระดับจังหวัดอุดรธานี ปี 2563 รางวัลนี้มอบให้เพื่อแสดงว่าเป็นผู้มีมารยาทไทย เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่น มีความพอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา มีส่วนร่วมอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ด้านจิตอาสา ได้รับคัดเลือกให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ
ประจำปี 2564 จากคณะกรรมการการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2564 กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลนี้เป็นผลจากการได้รับการศึกษาจากโรงเรียนบ้านท่าโสม ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นพลเมืองดี มีน้ำใจ มีความเอื้ออาทร มีภาวะผู้นำ ตั้งใจทำงานอย่างเต็มความสามารถ โดยเน้นประโยชน์ส่วนรวม มีจิตอาสา เป็นผู้นำคิดและนำธรรม ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น โดยการปฏิบัติหน้าที่สภานักเรียนโรงเรียนบ้านท่าโสมอย่างต่อเนื่อง ด้านวิชาการ รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันวงดนตรีพื้นเมืองโปงลาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ในด้านรางวัลเหรียญทองระดับชาติที่ได้รับนั้น เกิดจากการนำความรู้และทักษะกระบวนการทำงานที่สร้างสรรค์มาใช้ในการฝึกซ้อมด้วยความทุ่มเทและเสียสละ รับผิดชอบหน้าที่นักเรียน แบ่งเวลาในการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ และตั้งใจเรียน เกิดผลให้ได้รับรางวัลหลายรางวัลทางด้านศิลปะวัฒนธรรม จากการเป็นตัวแทนนักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และมีผลงานยอดเยี่ยมระดับชาติ ดิฉันเด็กหญิงนันพัฒน์ พิทักษ์จรุพันธ์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเพื่อคัดเลือกนักเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 และดิฉันขอขอบพระคุณคณะผู้บริหาร คณะครูและคุณแม่ที่อบรมสั่งสอน ให้ดิฉันเติบโตเป็นคนดีมีคุณธรรม เป็นแบบอย่างให้แก่เพื่อนๆ และน้องๆ โรงเรียนบ้านท่าโสม ดิฉันขอสัญญาว่าจะเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่น พัฒนาชุมชน สังคมและประเทศชาติในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะ